สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มันพากันมายกสะดุ้งเบิ่ง น้ำกับว่าหลาย ถ้าน้ำหลายๆเนาะ
ครับผม
น้ำให้มันล้นนี่ครับนี่คือจังปีกายนี่ครับพี่น้อง ครับเป็นหยังล้นล้นสายนี่ครับมันสิล้นมันมันมันสิไปอยู่กันกับน้ำโดม
ครับนี่น้ำโดมนี่ใกล้น้ำโดม
น้ำขึ้น เออคันคันมันลงล้นคันน้ำโดมขึ้นก็หมายความว่ามันสิอยู่ขึ้นมาครับ
มันจะมาโดนน้ำอยู่เพิ่ม
ปลานี่เอารถดำมาใส่ก็ได้บ่
แม่นครับแต่มันขึ้นย่างมันขึ้น
มันขึ้น เออ
รถเทละสิบละเศร้าเนี่ย
เออครับ เอามาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นๆจักสิได้หรือบ่ได้ล่ะครับ อันนี้มาหาเนาะเฮาบ่ได้มาเอาเด้นี่ ได้หน่อยได้หลายก็บ่ว่ากัน หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานครับพี่น้อง
เป็นไง
อ๋อนี่ครับนี่ครับได้โอ้ปลายังไง
ก็สูตร
กระสือกระสือคือเจ้าเหรอ
ครับ
เอา
นกก็มา
เอากลับมาเนาะ
ครับ เอ้าออกไปได้เอ้า
คือมิตรซีรีพระฝันกุจีฟังซ้ำแต่เฮา
นี่ก็พอเอ้ย ชื่อเขา
ปลายังไง
ชื่อเขาครับ
ปลาซี่เข่า
ครับ
โอ้มันตัวใหญ่แถวบ้านปลาขาวใหญ่บ่แม่นบ่ อืมปลาซี่เข่าใส่พี่น้องครับเบิ่งดูมันเป็นตัวของใดครับ อืมตัวใหญ่ครับปลาซิวเข่าท้องไข่ยังเลี้ยงอยู่ไข่บ่เหรอ
จังว่า
อืม
น่าจะ
ปลาซิวเข่า คนละแนวกันกับปลาซิวอ่าวแม่นบ่
ก็อันเดียวกันนะครับที่ว่าที่เขาบ้านนะครับ
โอ้ เอิ้นคนละอย่างกันซื่อๆ
ครับ
ปลาซิวอ่าวกับปลาซิวเข่ากันเดียวกัน
ครับ
อันเมืองอุบลเอิ้นว่าปลาซิวเข่าสารคามบ้านผมเอิ้นว่าปลาซิวอ่าวครับ
ที่ว่า อ่าครับ เป็นไงที่กัน
อ่า อ้าวมื้อนี้ก็ได้ภาษาลาววันวันละคำ <laughs> ภาษาอีสานวันละคำครับพี่น้อง
คือน้ำเศร้าเพราะมันถูก อืมมันข้างสวยนี่
อุ้ยพ่อใหญ่ว่านแหเราอักเอาเองพี่น้องพุ่นล่ะ
เออเชิญสอบ
ได้ผู้เดียวซื้อผู้เดียวแล้วพุ่นละเมียแล้วพุ่นล่ะ เฮาบ่ได้เอาแหมานำบ่
อ้าว <laughs>
มาอยู่บ่
อ่า โอ้ โอ้
มิดซีรี
นี่ปลากล้วย ปลากล้วย
บ่มีหยังเลยบ่ โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ โอ้นี่เด้นี่เด้ครับ ปลาหยังล่ะ
ปลากล้วยอยู่บ้านเลยปลากล้วย
อืม โอ้ หาอยู่หากินจังซี่แหละครับพี่น้องใช่ดูปลาหยังก่อเพิ่นเอิ้น
ปลาหางกล้วยปลาลากกล้วยนะ
โอ้ปลา ปลารากกล้วยปลาหากล้วยโอ้ตากแดดแซ่บเลยเด้อครับ
<laughs>
ตากแดดแซ่บเลย ว่ามันตายขึ้นพุ่นนี่
น่าจะเป็นก็
อันนี้ขึ้นไปความลึกสิบ่ ไม่หลายเมตรแต่วินะว่ามัน มันคือมิด
ยี่สิบเที่ยว
ซีรีพระปันกุจีฟังถ้ำแต่บัดนี้เหรอ มันเป็นแต่แล้วสวยบ่เฮา <laughs> แต่เก่านี่ เจ้าขันน้ำมาอีกสักก้อนเนาะ
ครับ
มาอีกสักก้อนปลาสิแล่นขึ้นได้ครับพี่น้องนี่ปลาจับเอาน้ำมันสักอะไรมันแล่นขึ้นไปทั้งหมดครับ
นี่
ลงไปนี่บ่ไกลเด้ครับประมาณจัก บ่บ่ไกลครับไปฮอดลงโดมครับน้ำหม้องนี้สิไหลลงแม่น้ำโดมครับ เอ่อลำโดมใหญ่ ครับ เบิ่งเอาบรรยากาศครับพี่น้องบ่เห็นป่ากับเบิ่งบรรยากาศงามเสียง น้ำตก เปอร์เซ็นต์กันนะผมบ่เอานั่นสิ
อืม
มาเด้อพี่น้องมายกสะดุ้งฟังเสียงน้ำตก ป่าบ่ได้ก็ว่าเป็นหยังดอกได้มาจังซี่ก็อุ่นใจแล้วมีแห้งแล้ว
อ่า
อืม แต่ตัวน้อยๆก็มาช่วยพี่น้องเขาเบิ่งก็ดู ปลาหยังนั่น
ปลาขาวหน่อยๆนี่ครับ
ปลาขาวน้อย <laughs> ไม่เขาได้เลยเนาะ
สะดุ้งน้อย
เออ
สองเส้น
เออ แล้วก็ได้ทีแล้ว โอ้แตกสดๆเลยครับพี่น้องแต่ว่าปลาปลาว่าท่านในมาปานใดครับ
หลายครับ มาเขาก็มา
เบิ่งบรรยากาศซื่อๆเลยครับพี่น้อง ครับมันนี่คือผลงาน ยกขึ้นสูงเลยครับ อ๋อ นะครับ ก็โอเคดีนะปลายังก็ตัวใหญ่นี่
กระสูตรครับ
สวดเนาะโอ้ครับครับ
ปลากระสูตร
ครับสวด จวดโอ้ยหุ่นทางหุ่นตึกแห มันปลาข้าวว่างใครได้ฮะล่ะบ่ จวดจะบากันบ่ โอ้ยป่าน กุฏิฟังทำมาเลยบัดนี้น้องมีซีรีอยู่ อืม เอาแล้วปลายังอีกวัน
ปลาเข็ง
ฮะ
ปลากระทง
โอ้นี่ปลากระทงบ่ครับ โอ้มันสิคล้ายตัวใกล้ๆกันกับปลา หากล้วยเนาะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าตัวนี้มันสวบมันยาวครับพี่น้อง
สวยงามปากแหลม
สวบยาวปากแหลมไปดู อืมนั่นครับนั่นครับ นี่บ่ โอ้บ่มาจับดอก มันสิหลุดมือผมโอ้นี่ครับ โอ้แขนอันสั้นอยู่เนาะ อ่ะ
เอาสุปลา
เอาสู้แนวแล้วครับบักหอยกินแม่กระเจียวบักหอยเบิ่งส่ง <laughs> มันประมาณเด้ <laughs> มันประมาณไหมเนาะ
บ่เคยเอาเวิร์ดสุปลา
เออ เอาเมดว่าแต่แม่นเนี่ยกิน อืม จวดจักบายกันนะ
งาม
การกุจี้ฟังถ้ำเลยครับพี่น้อง
มันแดดมันไม่ถูก ปลาอยู่ในกลางเนี่ยไม่ถูก
แต่มันแดดมันจึงติดดินบ่
บ่ครับแต่แดดก็คือ
กันแดดบ่ถือเลย
ครับ
โอ้ยกสะดุ้งนี่
ครับ
ให้มันบดฝนลิ้นทะแรงดินบ่
แม่นครับ
ฝนลิ้นจักหน่อยนี่แฮงเข้าดีครับ
อากาศแม่
อืม
ลมน้ำแรงน้ำเจ้า
ครับอืมยามมื้อแลงยามเช้า โอ้แหคือได้ปลดพุ่นล่ะ มันปลดไม้คือปลดปลาเนาะเป็นพี่น้องพุ่นล่ะ <laughs> แต่ว่าคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องกันเห็นจังซี่กันเห็นน้ำไหลน้ำหลากจังซี่ก็อยู่บ่ได้ล่ะครับเคยหาอยู่หากิน ครับเอ่อบ่ได้น้อยก็ได้หลายครับบ่ได้ซื้อเพิ่นเอ่อ ยุคนี้ สมัยนี้นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยากพลาด เอ่อลงทุนหยังก็มอจะสร้างขาดทุนครับพี่น้องปัญหาจังซี่บ่ขาดทุนเด้ครับได้กับข้าวกับน้ำบ่ได้หลายก็สร้าง อ่าครับ อ่าพี่น้องครับขอขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ก็มาพามาเบิ่งบรรยากาศครับยกสะดุ้งได้เนาะขอบคุณหลายเด้อครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ